<coughs> โอเค ไอเสร็จละ เยี่ยม รถถังเดิน ทำไมรถถังมันเดินนำหน้าพวกเราไปว่าอย่างว่า อ้าวพวก ให้พวกข้างหน้ามีอะไรไหม ไม่มีนะ งั้นก็เดินต่อได้ โอเคเครื่องบิน พร้อมยัง พร้อมเว้ยพร้อมพร้อม เตรียมเลยนะ เอาเฮ้ย บินบินบินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะน้ำมัน what the fuck ไอ้ ภารกิจทิ้งระเบิดผิดพลาด ไม่เอาไม่เอาเราไม่ต้องการผู้นำเราไม่ต้องการผู้นำแล้ว เอ้ยไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา พวกเราตะโกนให้สุดเสียงไม่เอา ไม่เอาไม่เอาต้องบอกก่อนทำไมมันถึงโป๊ะก็คือเพราะว่ามันมีกันโคตรเยอะเลยเนี่ย แม่งโคตรแหลกไอ้ ไม่เอาเราไม่ต้องการได้ผู้นำแล้วก็เข้าประเด็นของเราใหม่ ก็คือสาเหตุที่มันโป๊เนี่ยเพราะว่ามันมีโคตรเยอะเลยเนี่ยดูดิจะให้มานั่งใส่ทีละตัวได้ไงวะ ก็เลยมีแค่4ตัวที่ได้ใส่เสื้อผ้า โอเคเยี่ยมตัวมันไม่ระเบิด ไม่เอาไม่เอาจ่ายเงินเดือนไหมพวกเรา ไม่เอาไม่เอาจ่ายเงินเดือนไหมพวกเราไม่งั้นพวกเราไม่ยอม แม่ กูเกลียดชีวิตกู ไอ้ กูเกลียดชีวิตกูจริงๆ ไม่เอาไม่เอาพวกเราไม่ต้องการนายกคนนี้แล้วไม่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  เฮ้ยเพื่อนฉันถามหน่อยดิทำไมเราถึงต้องมาทำไอ้หน้าที่อะไรแบบนี้ด้วยวะ ก็หัวหน้าเขาสั่งมา แล้วทำไมหัวหน้าเขาไม่มาทำเองล่ะ ไม่รู้ดิ เลขจะถามอีกข้อหนึ่งทำไมเราถึงต้องทำงานให้กับคนที่ไม่ยอมจ่ายเงินเดือนให้เราด้วยล่ะ มัวแต่นั่งโกงกินอยู่นั่นแหละ กูเครียดเลย เพื่อนๆแล้วฉันขอถามข้อสุดท้าย ทำไมเราถึงไม่ยิงปืนใหญ่ใส่พวกประชาชนแน่งพวกนี้ซะเลยล่ะ ก็มันเป็นข้อพิพาทของรัฐนะเขาบอกว่าห้ามทำร้ายประชาชน แต่ประชาชนมันจ้องจะทำร้ายเรานะเพื่อนฉันเห็นบางคนล่าสุดถือมีดอิโต้ จ้องจะเล่นพวกเราอยู่นะ เพื่อนแต่รัฐเขาบอกว่าห้าม ฟ้าว ไอ้ โอ้ what the fuck โอ้ไม่เพื่อนจะตัวติดไฟ อ้า เอ้ยพวกเราได้แล้ว ไอ้ เดี๋ยวก่อนฉันถามหน่อยใครมีโทรศัพท์บ้าง ฉันมี งั้นแกเคยดูคลิปสอนขับรถถังไหม เคยดูอยู่ โอเคเยี่ยม ไปพวกเราเปิดคลิปสอนขับรถถัง เย้ ไอ้ กูไม่ขออยู่ในประเทศแล้ว ประเทศเวนตะไลไฟนรก โอ้ นี่นะครับวันนี้พวกคุณโชคดีมากวันนี้มาอยู่กับผมสรยัตรายงานข่าว กับข่าว Apple Man นะครับ วันกับข่าวที่มีชื่อว่า Apple Man โดยรายการของเราเนี่ยล่าสุดได้รู้มาว่า ทางประเทศจีนเนี่ยจะส่งทหารมาช่วยประเทศเรานะครับผม ซึ่งผมหวังว่าประเทศเราจะชนะเพราะว่าล่าสุดที่ผมรู้ข่าวมาเนี่ย ประเทศไทยกับประเทศเวียดนามเนี่ยแบ่งเส้นขีด เขมรของเราแบ่งเป็นคนละฝั่งแต่กองทัพของพวกเรายิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียนนะครับผมที่ท่านผู้นำเขาบอกเราอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราไม่มีวันแพ้นะครับผมประเทศไทยมันก็เป็นแค่ไอ้พวกประเทศทาสนะครับผมมันเคยเป็นประเทศของพวกเรามาก่อนมันเคยเป็นทาสของพวกเรามาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงพวกเราก็ต้องชนะนะครับผม เพราะว่ายังไงเนี่ยทาสเนี่ยมันก็ไม่มีความสามารถสู้กับเจ้าของวัฒนธรรมเดิมได้หรอกนะครับผมเฮ้เฮ้เฮ้ หัวหน้าผมถามหน่อย .44 แมกนัมยิงแมลงสาบตายคาบ้านอยู่ส่วนไหนของโลก อยู่ในมือหัวหน้านี่แหละ งั้นผมขอยืมหน่อยเงี้ยวเทพเจ้าวินเสกมาให้แล้ว โอ้เยี่ยม ขอบคุณมากเทพเจ้าวิน ได้เวลาตายแล้วไอ้พวกเขมร เฉียดหัวแม่งไปนิดเดียว ไม่เป็นไร คนเราพลาดกันได้ เดี๋ยวใครเริ่มใครยิงเรา คนของแกทรยศฉันเหรอ คนของแกจงจะเล่นฉัน ฉันจะไม่ส่งทหารไปช่วยแก ไอ้เขมรหน้าโง่ วัคซีนซิโนแวค โอ้ยไป หลุดมือ เฮ้ย โอ้ย ลาก่อนตลอดกาล ไม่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 นั่นมันไม่ใช่คนของเรา มันเป็นคนของไอ้ประเทศไทย มันจะฆ่าพวกเรา แล้วทำไมแกถึงปล่อยให้ไอ้คนของประเทศไทยมาอยู่ในประเทศแก การคัดกรองห่วยขนาดนี้ฉันไม่เอาหรอกไฟ ไปเร็วตีลังกากลับ เงี้ยว โอ้ไม่ เราเสียกำลังสำคัญไปแล้ว โอ้ แต่ตอนนี้ใครก็ได้เรียกหมอให้หน่อย หมอ หมอช่วยผมด้วย หมอ ท่าน เรียกให้ผมด้วย ไม่เว้ย โอ้ไม่นะเพื่อน แต่ท่านขอร้องเรียกหมอให้ หน่อยเถอะ ไม่ว่าแกจะอ้อนวอน อดโคลนยังไง ฉันก็จะไปเรียกหมอไอ้พวกเศษขยะอย่างพวกแก เดี๋ยว ปีโดปีโดปีโดโอ้มาแล้วครับ บริการหมอรักษาทันใจ ไปเร็วตีลังกากลับ ย่า โอ้ อี ไม่รักษาบ้าอะไรวะเนี่ยปิดตากูไปด้วย แล้วกูจะมองทางได้ไงวะ เฮ้ยแล้วกูจะมองทางยังไงวะเนี่ย กูน่าจะต้อง simulator เป็นคนตาบอด เออใช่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 กูจะต้อง simulator เป็นคนตาบอด เอ้ยกูจะต้อง simulator เป็นคนตาบอดใช่ไหมเนี่ย กูละเกียดจริงๆเดี๋ยวกูเล่นตามคน โอเคจ้ะที่รักเดี๋ยวจะกลับบ้านไปเดี๋ยวนี้แหละ แม่งเสลดเต็มคอ เดี๋ยวนั่นใครตายหรือเปล่าอ่ะ <coughs> เดี๋ยวก่อนนะรถถังกูมึงห้ามพังนะกูสาซื้อมาตั้ง3 ล้าน กูสาซื้อมาตั้ง3 ล้านกีบ ไปได้ เดี๋ยวรถถังกูพังแล้วเหรอ โอ้ย โธ่ไอ้บ้าเอ้ยไม่น่าซื้อมาจากจีนเลยลูกนี้ซื้อจากอเมริกาดีกว่า เดี๋ยวทางออกอยู่ไสวะ โอเคเยี่ยมเยี่ยม อ้า ตีกูอ้า โอเคครับผมข่าววันนี้นะครับผม มาอยู่กับ พวกเรานะครับคือวิญญาณของคุณสรย้วยนะครับนักข่าวคนเก่าที่เมื่อกี้นี้โดน sniper ยิงตัวระเบิดแตกตายกลายเป็นโกโก้คันไปนะครับ <coughs> กับข่าว Apple Man นะครับผมรายการข่าว Apple Man โดยวันนี้นะครับมีข่าวท่านผู้นำของประเทศเราเนี่ย โดนรถถังของคนที่มีชื่อว่าอบูฟวยฟวยฟวยอะตวยตวยตวย ทับตายนะครับผม ซึ่งรถถังเนี่ยคือรุ่น M4 Sherman นะครับผม โอเคเพื่อนจบข่าวได้แล้วไม่ มันจะต้องมีข่าวต่อไปสิ โอเคเพื่อน รีบไปนี่เถอะรีบไปถ่ายข่าวต่อ <coughs> รอตัวด้วย เดี๋ยวผีก็เป็นแผลได้ด้วยเหรอ คงงั้นอ่ะ <coughs> ช่างเถอะ ก็นี่นะครับ นี่และนี่นั่นก็คือหน้าตาของรถถัง M4 Sherman นะครับผม <coughs> ของสหรัฐอเมริกาที่จีนเขา สั่งซื้อมาแล้วก็ไปก๊อป <coughs> แล้วก็ไปก๊อปต่อนี่นะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องของเราเข้าไปถ่ายนะครับ นี่นะครับ สภาพข้างในรถถัง นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปจากรถถังนะครับ <coughs> ก็ข่าวเขาวันนี้จะจบเพียงแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวก่อนนะทำไมอาวุธของพวกเรามันถึงสู้กับไอ้พวกเวียดนามไม่ได้เลยวะ ไม่เหมือนที่ประเทศเราโม้ไว้เลย เอ้ย รถถังของเราทำไมใช้อะไรไม่ได้เลยวะ กระสุนมันมาระเบิดในลำกล้องเนี่ย เฮ้ยทำไมมันถึงไม่เป็นไรเลยวะ ยิง ไว้งูลิงก็พลาด ไปทุกคนบุก เฮ้ย เฮ้ย อ้ายกูลืมกดอัดเอาเป็นว่าเมื่อกี้คือแม่งพวกแม่งโดนยิงหมดแล้วไอ้นี่มันก็ไป ขอ F35 มาทิ้งระเบิดหน่อย โอเคเพราะงั้นเราก็จะตัดภาพไปที่ F มันน่าจะหมดแล้ว โอ้ย เมื่อไหร่จะมาวะ ไหนขึ้นไปดูหน่อย อ้าวเชี่ย ไม่ต้องห่วงไม่ถึง F35 หรอกแค่ส่งลูกกระสุนปืนใหญ่อัตราจรไปก็พอ เดี๋ยวก่อน what the hell me เดี๋ยวไอ้ ทำไมรถถังเราถึงเป็นแบบนี้ได้วะไม่รู้ดิ เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้ศพมันพูดได้เหรอใช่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  ไอ้เหี้ยผีหลอก ผีหลอกกูอ้าอีอ้า ตีกูติดไฟ อ้า ส้นตีนติดไฟโอ้ยเชิดคิดมาแต่ฟักเกอร์ กูต้องยิงต่อ พวกมันยังไม่หมดพวกมันเรียกกระสุนกลับมาได้ พวกมันใช้วิชาอาคมพวกเรา ชิบหายหมดแล้ว อ๋อชิต เดี๋ยวเรามาเชียร์แล้วนะ เอ๊ะ ขอบคุณมาก F35 เปลี่ยน ไม่เป็นไรนี่คือหน้าที่ของ F35 เปลี่ยน โอเคอย่างนั้นพวกเราก็ชนะศึกแล้ว ได้เวลาไปกินเบอร์เกอร์แล้วล่ะเพื่อน เพื่อน ให้เพื่อนอยู่ไหม เฮ้ไม่ตลกนะ โอเคมันตายแล้ว เย่ฉันเลี้ยงเบอร์เกอร์ตัวเองดีกว่า เย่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 